English on tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X
คุณรู้หรือไม่ว่า ดอกไม้ประจำชาติของพม่าคือดอกอะไร
เนี่ยแหละค่ะ งานอดิเรกของแอนค่ะ แอนชอบชงกาแฟค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าบาริสต้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
มิงกะลาบา ผมเป็นคนพม่าครับ ภาษาพม่า มิงกะลาบา แปลว่า สวัสดีครับ
เป็นชาวต่างชาติเหรอคะ
ครับ
งั้นนี่เลยค่ะ It's on the house ถ้วยนี้ไม่คิดเงินนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากที่จะมอบสินค้าจากทางร้านให้กับลูกค้าเพื่อที่จะเป็นการต้อนรับเนี่ย ต้องพูดแบบนี้นะคะ It's on the house สำนวนที่ใช้เกี่ยวกับอาหารหรือเครื่องดื่มที่เป็นอภินันทนาการจากทางร้านเนี่ย ต้องพูดแบบนี้เลยค่ะ It's on the house มีความหมายว่ามันเป็นอภินันทนาการจากทางร้านนั่นเองค่ะ
โอ้ thank you บา
ดอกประดู่เป็นดอกไม้ประจำชาติของพม่าค่ะ มีสีเหลืองทองและกลิ่นหอม ชาวพม่าเชื่อว่าดอกประดู่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงและทนทานค่ะ
ขอขอบคุณ Isuzu สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ